สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Gingerhair อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้จริงๆเนี่ยคลิปช้าไปหนึ่งวันนะ แต่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ คลิปอธิบาย mechanic เบื้องต้นนะครับ แบบเจาะลึกเลยของระบบ Awakening นะครับ แล้วผมกำลังจะลองทำแบบใหม่นะ นอกจากการที่จะเปิดคลิปไปดูเสียงกดผมหยุดแล้วก็พากย์นะครับ ผมจะพยายามพากย์ทับไปเลยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะขลุกขลักนิดนึงนะสำหรับเวอร์ชันนี้แต่ลองดูแล้วกันว่าจะฟังรู้เรื่องกันไหมนะครับ ก็ ระบบหลักๆนะอย่างที่บอกไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ก็ Awakening ก็จะเป็นระบบการอัพตัวละคร แต่ว่าแน่นอนทาง Plarium นะครับ ปล่อย เรียกว่าคลิป teaser ออกมาแล้วนะอธิบายประมาณ สิบ นาที เรามาลองดูกันเลยนะครับ คลิปในอยู่อยู่ใน YouTube สักครู่นะฮะ นะ วันนี้นะครับ เราจะมา Dig Dive นะครับ ดูกันเลยว่าระบบนี้จะเป็นยังไงนะ Core Mechanic ของระบบ Awakening ครับ ตั้งแต่ที่ฟาร์ม ไปจนถึงวิธีการใช้พื้นฐาน แน่นอนคลิปหน้าจะเป็นคลิปนะครับ สอน Mechanic Boss ที่เราต้องสู้ด้วยเพื่อได้เอามาใช้ในระบบ Awakening แต่อย่างแรกมาดูระบบ Awakening ก่อนเลยนะครับ มันเป็นเหมือนการผสมระหว่าง Mastery กับการย้อมดาว ระบบนี้จะเปิดให้ใช้ในเลเวล สี่สิบสอง นะครับ ระบบนี้เนี่ยจะสามารถย้อมสี ตัวละครไปเป็นดาวสีแดงได้ เงื่อนไขเดียวก็คือคุณจะไม่สามารถย้อมดาวแดงได้เกินดาวม่วงนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหกดาวม่วงคุณก็จะย้อมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ หลังจากที่คุณ Awake Champion แล้วเปลี่ยนดาวแดงแล้วก็จะสามารถเลือก Blessing หรือว่าพรได้นะครับ แต่ละตัวแต่ละหนึ่งเวลาจะเลือกได้แค่หนึ่งพรเท่านั้น นะ ในเกมตอนนี้นะครับ Blessing จะเลือกแบ่งออกเป็นสี่สายหรือว่าสี่ Divinity นะครับ เราจะมี Light Dark War แล้วก็ Chaos นะครับ แต่ละสายก็จะมีหก Blessing ให้เราเลือก เพราะฉะนั้นพื้นฐาน ยี่สิบสี่ นะครับ แน่นอนว่าเรามีกฎพื้นฐานในการเลือกเหมือนกัน ตัวละครจะสามารถเลือก Blessing ได้ไม่เกินสี่กรอบของตัวเอง อย่างเช่นตัวฟ้าก็เลือกได้แค่กรอบฟ้านะครับ Epic ก็เลือกได้ฟ้าและ Epic Legendary ก็เลือกได้ทั้งหมดนะครับ แน่นอน Blessing เนี่ยก็จะมีระดับพื้นฐาน แล้วก็ระดับที่สูงขึ้น แล้วคุณจะอัพระดับ Blessing ได้ยังไง ขึ้นอยู่กับดาวแดงที่คุณมี ถ้าคุณเลือก Blessing หนึ่ง มันก็จะอยู่แค่เลเวลหนึ่งถ้าคุณดาวแดงดาวเดียว แต่ถ้าคุณมีดาวแดงหกดาว มันก็จะเป็น Blessing level เต็ม นะครับ และแน่นอนแชมเปี้ยนนะครับ ก็จะต้อง Bless นะครับ หรือต้อง Awaken แต่ละตัวแยกกันเลยนะครับ คุณสามารถเปลี่ยน Blessing ได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าครั้งแรกฟรี ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเสีย gem นะครับ เห็นราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นะฮะ ถ้า สามร้อยนี่จะเป็นราคาในการเปลี่ยน blessing ในสายเดียวกันนะครับ เออโทษที สามร้อยเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยน blessing ข้ามสาย สองร้อย gem เป็นสายเดียวกันนะครับ เรามาดู blessing หนึ่งที่เราน่าจะมารู้จักกันดีกว่านะครับสำหรับ polymorph นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูนะครับ ลบ buff โยก debuff นะครับ ใส่ตัวละครที่มี blessing polymorph นะครับ เราจะมีโอกาสตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเปลี่ยนฝั่งตรงข้ามให้กลายเป็นแกะนะครับ โอกาสยังไม่ได้เยอะนะที่เลเวลหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ว่าถ้าย้อมเป็น หก ดาวแดงแล้วโอกาสจะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แกะระยะเวลาจะอยู่ สอง turn นะครับ แล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าการเป็นแกะนี่เป็นยังไง ศัตรูที่โดนทำให้เป็นแกะจะทำได้แค่อย่างเดียว คือพุ่งชน แค่นั้นเลยนะครับ แต่แน่นอนพวกเขาเป็นแกะนะครับ mindset ของแกะก็คือไปเป็นฝูงถูกไหม ถ้าศัตรูโดนเปลี่ยนเป็นแปะ เป็นแกะนะครับ ไม่ใช่เป็นแปะ เป็นแกะมากกว่าหนึ่งตัว เวลามันโจมตีมันจะไปด้วยกันนะครับ แต่แน่นอนการเป็นแกะก็ไม่ได้ถึงกับแพ้ไปแล้ว ทุกครั้งที่คุณโดนเสกกับการเป็นคนโดนเสกให้กลายเป็นแกะนะครับ แล้วใช้ skill โจมตีปกติ คุณจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดจาก buff แกะ และจาก debuff แกะและกลายเป็นตัวปกตินะครับ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเลือดลดไปเยอะแค่ไหนในระหว่างที่เป็นแกะนะครับ พอหายจากการเป็นแกะ คุณจะเกิดใหม่ด้วยเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทันที ถึงแม้คุณจะตายตอนเป็นแกะ คุณก็จะเกิดใหม่เป็นตัวเดิมเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนนั่นเป็นแค่ Polymorph นะครับหนึ่ง Blessing เดียวนะ Survival Instinct ก็เป็นอีกหนึ่ง Blessing ในสาย Chaos นะครับ ที่จะเร่ง gauge turn ทุกครั้งที่โดนกระจาย debuff นะครับ หรือว่า วาง ซี ซี นะครับ เร่ง gauge turn ตัวเอง เพราะฉะนั้นก็จะ พอจะขัดพวกหัว Hydra หรือว่าบอสบางชนิดได้บ้างนะครับ Carapace นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอัน สำหรับ Blessing Rare นะครับ เราจะรับ damage น้อยลงในขณะที่ติด ซี ซี นะ ก็แน่นอนบอสหลายตัวนะครับ หรือแม้กระทั่งใน arena ก็มีโอกาสที่จะทำ damage ในขณะที่เราติด ซี ซี ได้ ถ้าเรามี Blessing นี้เราก็จะรับ damage น้อยลงนะครับ นั่นก็เป็นแค่ Rare Blessing นะครับ ในสาย Chaos เท่านั้นนะ เรามาดูสายอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ สายต่อไปนะครับ สาย War Life Harvest นะครับ จะทำให้แชมเปี้ยนที่โดนชุบชีวิตในฝั่งตรงข้ามอ่อนขึ้นทุกครั้งที่เกิดใหม่นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เขาใช้ skill ชุบชีวิต โดนชุบชีวิต เกิดขึ้นมาเขาจะโดนลบ Max เอช พี นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นเพิ่มออร่านะครับ ทำให้ออร่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ นะมาดูสาย Light กันบ้างนะครับ Lightning Cage นะครับจะ protect buff นะที่เป็นลูก Lightning ออกพวกนี้นะครับ Lightning Cage Miracle Heal นะครับ จะมีโอกาสเพิ่ม เอช พี กลับมาให้เท่าเดิมในกรณีที่โดนลบ Max เอช พี ไปนะครับ ก็แน่นอนแหละนะถ้าเราโดน Max เอช พี แล้วเราเกิดการ heal ขึ้นมาเอ่อ Blessing เมื่อกี้มีโอกาสที่จะเพิ่มหลอด เอช พี ของเรากลับมานะครับ ก็นะมีหลายที่ที่น่าใช้สาย Dark นะครับ Ward of the Fallen นะครับทำให้ตัวละครถึกขึ้นเลเวลสูงๆเนี่ยถ้าตายแล้วก็จะกลายเป็นโครงกระดูกวิ่งเข้าไปโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับนะสายกลางอย่าง Lethal Dose นะครับก็จะลด Resistance แล้วก็เพิ่มความแรงของพิษใน arena นะครับ Cruelty นะครับสายคู่กันนะครับของ Blessing สาย Dark ก็จะลดพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็เป็น Blessing ทำ damage อีกกลุ่มหนึ่งนะ ดูแล้วจะมี Blessing เยอะมากๆนะครับอ่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมเราถึงจะอยากอัพ Blessing ให้ตัวละครนะครับ เราพอจะเจอกับบางสายแล้ว เราไปดูกันว่ามันทำยังไงดีกว่านะครับ แน่นอนมันเริ่มที่ Altar of Soul นะครับ หรือจริงๆเนี่ยก็คือเริ่มจากการฟาร์ม Iron Twins Fortress นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเริ่มฟาร์มยังไงบอสมี mechanic ยังไง ในคลิปหน้าเกมจะมาพูดให้ดูนะครับ เอาเป็นว่าเราผ่านแล้ว สมมุติว่าเราผ่าน พอเราชนะบอสเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ currency มานะครับ เป็นเหรียญที่มีรูปเครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้นนะแบบนี้แบบในจอตอนนี้เลยนะครับ เราก็จะเอาหลอนพวกแหละแหละเหรียญพวกนี้นะครับ ไปเปิดหินนะและแน่นอนว่าแชมเปี้ยนที่อัพ Blessing ได้จะมีแค่ระดับ Rare Epic แล้วก็ Legendary เท่านั้นนะครับกฎเดียวที่บอกยังจำได้ไหมครับ เราจะย้อมดาวแดงได้ไม่เกินดาวม่วง เพราะฉะนั้นถ้าคุณย้อมสีม่วงไปครั้งเดียวก็อัพดาวแดงได้แค่ครั้งเดียวนะโดยการจะ awaken นะครับ เราจะใช้ soul นะ soul จะแบ่งออกเป็น สอง อย่างนะครับ perfect soul วิญญาณสมบูรณ์กับ split soul วิญญาณแตกแตกส่วนนะครับสำหรับ perfect soul นะ มันเป็น perfect soul กี่ดาว ตัวละครคุณใช้ perfect ดาวนั้นก็เลเวลได้เท่าดาวนั้นเลย สมมติ Valkyrie ย้อม หก ดาวม่วง ไปแล้วได้ perfect ดาวเอ่อ perfect soul หก ดาว มันก็จะกลายเป็น หก ดาว ส่วนเอ่อ split soul นะครับจะเป็นเหมือนรูปร่างของทีล่าตอนนี้นะจะเป็นดาวกลวงๆสี่อัน แล้วก็มีดาวเต็มแค่อันเดียว มันเขียนว่า ห้า ดาว หมายความว่าเราต้อง สี่ ดาวมาก่อน เราถึงจะใช้ split soul ได้นะครับนะวิธีการได้ perfect soul ซึ่งเป็น soul ชนิดที่ดีกว่าก็คือการ summon นะครับ Eternal Soulstone ห้าถึงหก ดาว การันตี Epic หรือ Legendary นะครับ Immortal ก็จะนะรวมระดับต่ำๆลงมาดาวก็น้อยลง แล้วก็ Mortal นะครับถูกสุดก็คือ หนึ่งถึงหก ดาว rare rare รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับนะครับการจะ summon soulstone พวกนี้นะครับจะใช้ Silver แล้วก็ Currency ที่ drop มาจาก Iron Twin Tower เมื่อกี้นะครับนะเวลาเปิดหิน soulstone ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ และแน่นอนนะครับ มี ระบบเหมือนระบบตอบแทนนะครับ ทุกครั้งที่เรา summon ครบ สิบ เราจะได้ soulcoin คืนมา soulcoin ก็คือ currency ที่เรา drop จากหอเมื่อกี้เนาะ แต่แน่นอนครับ การสะสม soul เพื่อแชมเปี้ยนแต่ละตัวน่าจะใช้เวลานาน ก็เลยเรามีระบบที่จะทำให้ เรามีโอกาสได้แชมเปี้ยนที่เราอยากได้มากขึ้นนะครับ เรียกว่า wish list นะครับ เราจะสามารถแชมเปี้ยน mark แชมเปี้ยนเก้าตัว สาม ตัวในแต่ละระดับว่าเราอยากได้ soul ของตัวพวกนี้ เหมือนเวลาคูณ สิบ เวลาหินคูณ สิบ นะครับ แน่นอนเราจะไม่ได้ตัวพวกนั้นตลอด แต่โอกาสจะสูงที่จะได้ตัวพวกนั้นนะครับ และแน่นอนถ้าเราได้บางตัวที่เราไม่อยากได้เราทำยังไงนะครับ เดี๋ยวรู้นะ เราสามารถใช้ currency ที่สามนะครับ มาซื้อเศษแต่ละตัวได้เลยนะครับ ก็คือ Soul Essence แล้ว Soul Essence หายังไงนะครับ มันจะเหมือนตลาดที่รีทุก หก ชั่วโมงทุก หนึ่ง วัน แล้วก็จะมี soul ของตัวละครสุ่มๆโผล่มา เราอยากได้ตัวไหนเราก็เข้าไปซื้อ ส่วนไอ Soul Essence เนี่ยนะครับ เราจะสามารถแลกได้จากการเอาวิญญาณเก่าของตัวละครที่เราไม่อยากได้นะครับ ไปแลก นะ โดยที่ Soul Merchant นะครับ จะไม่โชว์ soul ที่อ่อนกว่าเลเวลตัวละครเรา อย่างเช่นถ้าเราย้อม Valkyrie สามดาวแดงไปแล้ว Soul Mer เอ่อ Soul Merchant จะไม่ขาย สามดาวแดงให้เราแล้ว จะขาย สี่ ดาวขึ้นไป นะครับ อ่ะไปดูที่ Soul Collection ครับ ดูว่าสะสม soul ไว้กี่แบบมีอะไรบ้างแล้วนะ เอ่อ ขยายได้ แปลว่าจริงๆ คลังมีจำกัดนะครับ แน่นอน soul บางอย่างเราไม่อยากได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ Awake ไปแล้วหรือว่าไม่ได้อยากอัพเราสามารถแลก soul พวกนั้นกลับ มาเป็น soulcoin เพื่อเอาไปวนเปิดได้ แต่ว่าแน่นอนนะครับ มูลค่ามันก็จะลดลงแต่ละครั้งที่เราทำ และนั่นคือข้อมูลคร่าวๆนะครับ จากคลิป อธิบาย mechanic ของนะระบบ Awaken เอามาสรุปกันคร่าวๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ระบบ Awaken มีทั้งหมด สี่ สายนะตอนนี้นะครับ โดยที่ แต่ละสาย จะมี blessing ทั้งหมด สี่ หก อันนะครับ ใน blessing หก อันเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สาม ระดับ rare นะครับ เปิดคลิปเมื่อกี้ดูไปด้วยก็ได้นะครับ นะอย่างที่เห็นกันตรงซ้ายมือนะ rare epic แล้วก็ legendary เราชินกับสี สาม สีนี้อยู่แล้ว เพราะระบบเกมนี้ใช้คำเรียกแบบนี้ทั้งหมดนะครับ โดยที่ ก็ ไม่ยากนะครับ ก็เหมือนกับสมุด skill ใช่ไหมตัว rare ก็จะใช้สมุด skill rare ได้นะครับ แต่ตัว Epic Legendary ก็ต้องใช้สมุด skill ของตัวเอง ขึ้นไปนะครับของตัวเองขึ้นไป ทีนี้พอเป็น Awaken มันก็จะกลับกัน ตัว Legendary ก็จะใช้ของระดับอะไรก็ได้ เพราะเราระดับสูงกว่า แต่ตัวอ่อนก็จะใช้ได้แค่นะครับ Blessing ขั้นต้นๆ เท่านั้นนะในการเปลี่ยน Blessing นะครับ ตัวนึงละครตัวหนึ่งเนี่ยสามารถเปลี่ยน Blessing ได้ตลอด ครั้งแรกที่เลือกฟรี ครั้งแรกที่เปลี่ยนฟรีก็แปลว่าฟรี สอง ครั้ง ครั้งต่อไปจะเสีย gem นะครับ โดยถ้าเปลี่ยนในสายตัวเองใน Divinity ตัวเองนะครับ เปลี่ยนจาก Light อันบนเป็น Light อันล่าง สมมติผมใช้เอ่อ Miracle Heal อยู่ตอนนี้ แล้วผมบอก เฮ้ย meta มันเปลี่ยน ผมไม่ใช้ Miracle Heal แล้ว ผมอยากใช้ Lightning Cage ผมสามารถเปลี่ยนเป็น Lightning Cage ได้ โดยจะเสีย สองร้อย gem แต่ถ้าสมมุติผมอยากใช้ Miracle Heal อยู่แล้วผมอยากเปลี่ยนสายเลย ไม่ใช้สาย Light ละ ไปใช้สาย Chaos สาย Dark สาย War ผมจะเสีย สามร้อย gem นะครับ ก็เหมือนกับการ Remastery แต่ว่ามันก็แพงแพงกว่าหน่อยนะ ก็แปลว่าพอจะนะครับมีเรื่องให้ต้องใช้ currency กันอีกแล้วนะแต่ละสายเนี่ยแต่ว่าอะไรเป็นยังไงนะครับเลเวลไหนบวกเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยรอ patch เข้าแล้วค่อยมาอ่านเรียงอันดีที่สุดนะครับเพราะเราดูไปตอนนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราอัพอันนี้ตัวนี้แน่เลย แต่บางทีมันอาจจะมีบางอันที่เหมาะกว่านั้นนะครับหรือบางอันที่เราอาจจะดูว่าโอ้โหตายตัวนะครับใช้กับคอนเทนต์นี้แน่ๆเข้ามาจริงอาจจะหลากหลายกว่าที่เราคิดก็เป็นได้นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความหลากหลายของแชมเปี้ยนเพิ่มขึ้นมากแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นตัว damage ที่อาจจะอัพ Blessing สายถึกๆหน่อยให้มันตายยากขึ้น หรือตัว damage ที่ไปสุดโต่งเลยอัพสาย damage ดันก็ไปอีกทำให้ damage แรงขึ้น หรือว่านะมีโอกาส one shot ฝั่งตรงข้ามได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้การจะเก็บนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างตัวอย่าง blessing polymorph polymorph ก็จะเป็นแกะนะครับ เป็น blessing หรือว่า debuff แบบใหม่ที่จะเข้ามาในเกมนะ อย่างที่บอกว่าถ้าตายตอนเป็นแกะฟื้นนะครับ ถ้าตายตอนเป็นแกะจะฟื้นกลับเป็นตัวธรรมดาเลือดครึ่งหลอดนะครับ หรือว่าถ้าหมดระยะแกะตอนไหนก็ตามก็จะกลายเป็นแกะเลือดครึ่งหลอดอยู่ดี เพราะฉะนั้นการติด debuff แกะไม่ได้แย่ตลอดนะ สมมุติเราติด debuff แกะตอนเลือด สิบเปอร์เซ็นต์แทนที่ฝ่ายตรงข้ามจะชนะเลยถูกปะก็ต้องมาตีเราเสียเวลานานขึ้น แล้วเราก็กลับมาเลือดครึ่งหลอด มีโอกาสที่จะพลิกเกมได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นจะอัพก็ต้องคิดดีๆนะ ไม่ได้มีแต่ข้อดี อาจจะมีแบบบางที อาจจะเป็นข้อเสียในบางกรณีก็ได้นะ ถึงแม้จะเป็น blessing ระดับ legendary ก็ตามนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ polymorph นะครับมาบางอันก็จะเพิ่ม stack ด้วยนะจะเห็นได้ว่าบางขั้นนะครับเรา survival instinct นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง blessing อันหนึ่งนะครับที่เลเวลแรกนะครับ จะเร่งเกจ turn อย่างเดียว ถ้าอัพไปที่เลเวลที่ สอง สอง ดาวแดงนะครับ เราจะบวก stack ด้วย และมากพิเศษไปกว่านั้น ถ้าเป็นตัวละคร Legendary เหมือนจะได้โบนัสเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อย่างเช่นสองดาวแดงของ Survival Instinct เพิ่มเลือด พันห้าร้อย แต่ถ้าคุณเป็น Legendary คุณจะได้อีกนะครับ ไม่ได้ได้ สามพันห้าร้อย นะ ได้อีก สามพันห้าร้อย ก็ได้เป็น ห้าพัน นะครับ ก็หมายความว่าตัวละครก็จะถึกขึ้นในใน patch หน้าอย่างนี้เอ่อ patch ที่ mechanic นี้เข้าอย่างแน่นอนนะครับ สมมติเลือดเพิ่มกันอีกสัก ห้าพัน หกพัน นะครับ จาก base เลือดเฉลี่ยเฉลี่ยใน arena ที่ตัวถึกๆจะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ขึ้นไป มันก็จะกลายเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ มันก็จะถึกขึ้นไปอีกเนาะ แล้วมันบวก stat อื่นด้วยนะ ไม่ได้บวกแค่นี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูถึง แต่ละสายเนาะ อันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างจากสาย Chaos นะครับ อันนี้เป็น War นะครับ สาย War นะ ก็แน่นอนนะ สายคือค่อนข้างบอกว่า ชอบอยากบวกนะครับ แต่ละอันเนี่ยก็จะเป็นส่วนมากเสริม damage นะครับ ในแนวต่างๆ เสริมออร่านะครับ อาจจะเหมาะกับ arena มากกว่าสายอื่นนะ ในแง่ของการเพิ่ม damage ที่จะทำได้ นะครับ สาย Light นะครับ สายนี้จริงๆก็ขั้น Legendary ก็มีหลายอันที่เหมือนจะใช้ใน dungeon แล้วก็ arena ได้อย่าง Lightning Cage ที่เป็นลูกบอลไฟฟ้าวนรอบเนี่ยนะครับ นั่นก็ดูน่าสนใจที่จะใช้ใน content ยากๆนะ สาย Dark นะครับ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆ War นะ เน้นการทำ damage นะ มี Blessing อันหนึ่งนะครับ Lethal Dose อันที่เป็นลูกมีดนะครับ อันนั้นเนี่ยใช้ได้เฉพาะใน arena อย่างเดียวด้วยนะสำหรับตัวละครที่ใช้พิษเป็น damage นะครับ ระเบิดพิษหรืออะไรก็แล้วแต่นะ Awakening Mechanic ครับ Awakening Mechanic ครับ ก็ในอย่างแรกนะ เราต้องไปลง dungeon นะครับ Iron Twin Fortress ซึ่งจะเปิดตามธาตุตามวันนะครับ ให้ได้ก่อนเพื่อได้ currency ที่เรียกว่า soulcoin นะครับ ไอเหรียญที่เป็นเครื่องหมายบวกขึ้นเนี่ยนะ soulcoin นะเห็นไหม soulcoin ก็จะมี สาม ระดับนะครับ สีทองแดง สีเงิน แล้วก็สีทองนะครับ ซึ่งสีสวยๆอะนะครับ และแน่นอน soulcoin ที่ต่างกันก็จะเอามาใช้ทำอะไร เอามาเปิดหินนั่นเองนะครับ เรียกว่า soulstone นะครับ ซึ่ง soulstone จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันเล็กก็ใช้ soulcoin ระดับย่อยนะครับ ก็จะถูกหน่อย อันกลางก็จะแพงขึ้นมา อันใหญ่ก็จะแพงที่สุดนะครับ แต่แน่นอน soulstone ที่เลเวลต่างกันนะครับ ก็จะมีโอกาสเปิดได้ดาวแล้วก็ ระดับเหมือนต่างกัน คิดว่ามันเหมือน หินเขียว หินฟ้า หินทองแบบนี้ก็ได้นะ หินเขียวก็จะมีโอกาสได้ตัวเลเวลต่ำๆน้อยหน่อย เออเยอะหน่อย เลเวลสูงๆน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีนะ หินกลาง Immortal Soulstone นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ สาม ดาวถึง หก ดาว Rare Epic Legendary แล้วก็ Eternal อันสุดท้ายเนี่ยที่ราคาแพงสุดเนี่ยจะได้ ห้า หรือ หก ดาว นะครับ ห้า หรือ หก ดาว Legendary หรือ Epic เท่านั้นนะครับ แล้วบอกไว้ก่อนว่าไอ soul เนี่ย ตัวละครที่เราไม่มีเราก็มีโอกาสเปิดได้นะเรามีโอกาสเปิดได้ตัวละครทุกตัวในเกมนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเปิดได้แล้วเราจะได้ตัวละครนั้นนะ ถ้าเราเปิดได้ soul ของตัวละครที่เราไม่มีก็คือต้องเก็บรอตัวละครนั้นอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าบังเอิญเราเก็บได้ soul ของตัวละครที่เรามีนะครับ เราก็จะสามารถเอาไป awake ต่อไปได้ และเงื่อนเนี่ยเวลาเปิดออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เงื่อนไขการ awake ก็อย่างที่บอกนะ ไม่ยากนะครับ เงื่อนไขการ awake ก็ตัวละครเดียวนะครับ จะสามารถ awake ได้ ไม่เกิน ดาวที่เรา ascend ไปแล้วนะครับ หรือเราจะสามารถทำดาวแดงได้ไม่เกินดาวม่วงนะ soulstone ในเกมนะครับ จะมีอยู่ soulstone ในเกมจะมีอยู่ ไม่ใช่ soulstone soul นะครับ หรือวิญญาณในเกมเนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบ คือ perfect soul นะครับ ดาวที่เป็นดาวแดงเต็มๆนะครับ อย่างรูปนี้อาจจะเห็นถ้าผมย่อลงมาหน่อยนะ โอเคนะครับ นะ soul ที่เป็น soul เต็มๆนะครับ เรียกว่า perfect soul จะเห็นว่าดาวแดงข้างบนที่เป็น หก ดาวเนี่ย ไม่มีจุด โบอยู่เลยนะครับ มันแดงทุกอัน อย่างนั้นเรียกว่า perfect soul นะ perfect soul เนี่ยกี่ดาวก็คือเราสามารถย้อมตัวละครเราเป็นเท่านั้นได้เลย สมมุติเรายังไม่เคยย้อมสักครั้งเรามี perfect soul สี่ดาว เรากดใช้ตัวละครเราก็เป็น สี่ ดาวทันที สมมุติเราเคยย้อมไปแล้ว สอง ดาว เรามี perfect soul สี่ ดาว ถ้าเราไม่เสียดายเรากดตัวละครก็จะเพิ่มจาก สอง เป็น สี่ ดาวทันที แต่ Split Soul นะครับ Soul เวอร์ชันที่ถูกกว่าเนี่ยจะย้อมได้แค่ดาวนั้นเท่านั้น แล้วย้อมข้ามดาวไม่ได้ หมายความว่าถ้าคุณได้ Split Split Soul ห้า ดาวเหมือนอย่างในรูป นะคุณต้องทำให้ตัวละคร สี่ ดาวแดงก่อน ถึงจะใช้ Split Soul ดาวที่ ห้า ได้ นะครับ แต่ว่า soul ที่เปิดนะจากหินเมื่อกี้จาก soulstone ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับ จะเป็น Perfect Soul ทั้งหมดนะ แล้ว Split Soul เนี่ยนะก็จะมีวิธีได้ต่างกันออกไปนะครับ เราจะมี Market นะครับ ให้เราเข้าไป แลกซื้อ นะแลกซื้อกันได้โดยใช้อีก currency หนึ่งที่เรียกว่า Soul Essence นะครับ wish list นะครับ ใน list นี้นะครับ เราสามารถ mark ตัวละคร เก้า ตัวระดับละ สาม ตัวนะครับ เพื่อทำให้ตัวละครเหล่านั้นมีโอกาสเปิด Soul Stone แล้วเรามีโอกาสได้ตัวละครเหล่านั้นมากขึ้น นะครับ ในตลาด นะในตลาดนะครับ ก็จะมีให้เราซื้อ Essence ด้วยนะ บางอันก็จะซื้อ Soul Stone บางอันก็จะซื้อ Essence ใช้ Currency เดียวกันนะครับ ก็คือใช้ soulcoin นะครับ Currency มันเยอะเนาะ เกมพวกนี้มันจะ เพิ่ม Currency เข้ามาหลายคนอาจจะงงตอนยังไม่ได้ใช้จริงนะครับ แต่ถ้าพอเกมเข้าแล้วเราจะชินกันเองแหละนะครับ สุดท้ายคือเราไปฟาร์มมาแล้วเราเลือกว่าเราจะซื้อหิน หรือเราจะซื้อ Essence เพื่อเอาไปแลกของในตลาดนะครับ ทีนี้ของในตลาดคืออะไร ของในตลาดเนี่ยก็จะสุ่ม soul ของตัวละครในเกมทั้งหมดนะครับ ไม่ไม่นับเฉพาะตัวที่เรามีนะ เข้ามานะครับ แต่ข้อดีของไอ้ตลาดเนี่ยนะครับ คือถ้าซื้อ Essence เนี่ย เราจะได้ดาวที่เรายังไม่มีแน่นอนนะ เราจะได้ดาวที่เรายังไม่มีแน่นอน หมายความว่าถ้าคุณเคยย้อมตัวละครสมมตินะ คุณย้อมเซียไปแล้ว สาม ดาวแดง ในตลาดจะไม่ขายเซีย หนึ่ง ดาวแดง สอง ดาวแดง สาม ดาวแดง จะขาย สี่ ดาวแดงขึ้นไป เพื่อให้เราไม่รู้สึกว่าเราเสียเปล่านะครับ เพื่อให้เราไม่รู้สึกว่าเราเสียเปล่า แต่แน่นอนดาวสูงขึ้นราคาก็จะแพงขึ้นด้วย โดยที่มันจะมีช่วงเวลาในการ refresh เราก็เข้ามาดูในตลาดบ่อยๆนะครับว่ามันมีดาวที่เราอยากได้หรือเปล่า อย่างเมื่อกี้เราย้อมคลีล่าไป สี่ ดาวแดงนะครับ ในจอตอนนี้เนี่ย ทีล่านะครับ ก็จะเป็น ห้า ดาวแดงดาวที่ ห้า นะครับ ราคา หนึ่งร้อย บรอนซ์ Soul Essence อ๋อนะครับชื่อยาวเหมือนกันนะฮะ นั่นแหละนะครับเข้ามาแลกกันได้สำหรับแชมเปี้ยนที่เราไม่ต้องการ นะสำหรับแชมเปี้ยนที่เราเปิดได้แล้วเอ้ย มีซ้ำเยอะจังเราย้อมดาวแดงไปแล้วเราสามารถเอาแชมเปี้ยนตัวนั้นย่อยนะครับแลกกลับมาเป็น soulcoin นะครับแล้วเอา soulcoin นี้นะครับย้อนกลับไปหน้าที่แล้ว นะย้อนกลับไปหน้าที่แล้วไปซื้อ Soul Essence หรือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดหาหน้าที่มันมีให้แลกให้ดูนะครับ สักครู่นะ ลำบากนิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาทำไม่เป็นขั้นเป็นตอนหรือว่าผมไม่มีสติเอง เอาเป็นว่าหน้าเมื่อกี้แหละที่ผมเปิดให้ดูนะเอาเป็นว่าหน้าเมื่อกี้แหละที่ผมเปิดให้ดูไปแล้วนะครับ ทั้ง Soul Essence แล้วก็ soulstone มีขายในหน้าเดียวกันเนาะแล้วก็ใช้ Currency เดียวกันด้วยนะราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับ ประมาณนี้ไหม เอาเป็นว่านั่นแหละหาไม่เจอนะครับ นะมันสามารถแลกวนลูปแบบนี้ได้แต่แน่นอนนะครับมันแล้วก็จะราคา drop ลงไปเนาะตอนเปิดอาจจะแพงหน่อยพอเปิดได้ต่อให้เป็นหกดาวแดงเอาไปขายคืนก็จะได้ไม่เท่านะครับจะได้ไม่เท่ากับราคาที่เราใช้เปิด แล้วเราก็เล่นหมุนต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆจนได้ตัวที่เราต้องการนะโอเคนะต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วก็แต่ละตัวแยกกันนะครับหมายความว่าถ้าคุณมีแบทเอลคาซาสองตัวนะคุณก็ต้องยอมแบทเอลคาซาแต่ละตัวแต่ละครั้งนะครับเพื่อ blessing ของแต่ละตัวแยกกันออกไปนะครับไม่นับรวมนะไม่ใช่ว่าเราย้อมดาวแดงเอ่อโคฮาร์ตัวที่หนึ่งแล้วนะโคฮาร์ตัวที่สอง สาม สี่จะมีดาวแดงอัตโนมัติไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้แปลว่าโคฮาร์ทุกตัวต้องมี blessing เดียวกันหมายความว่าย้อมแยก อัพแยก ความแตกต่างเกิดขึ้นแต่ละตัวละครเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้นะจะพอฟังรู้เรื่องอยู่บ้างนะผมฟังทันทีแล้วแปลทันทีนะครับบางทีอาจจะเกิดความผิดพลาดนะต้องขออภัยด้วยนะจริงๆไลฟ์วันนี้นะครับก็จะเป็นไลฟ์ที่ดีเบตเรื่อง soulstone ระบบ Awakening กันถ้าใครสนใจอยากจะดูข้อมูลที่มันลึกกว่านี้มาเจอกันได้ในไลฟ์นะครับประมาณสองทุ่มที่ YouTube นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ